เดี๋ยวจังหวะมันเหลือนี่นะ
อ่า
มันเร็ว
ครับมันเร็วแล้วมันมา เดี๋ยวปล่อยมันไปครับ ว่าแต่มันสัมพันธ์กันมันก็ได้คือเก่า ว่าแต่มันสัมพันธ์กันมันก็ได้คือเก่า เมื่อกี้อันนี้มันจ่ายเร็วอันนั้นมันช้า ไม่มีปัญหาหรอกมาพี่ก็ได้อยู่บ่เป็นหยัง อยู่คือเก่าล่ะ
แต่ว่าช่วย ไป
โอ้มันสิบ่พ้นเลยเนี่ย มันสิเริ่มบ่พ้นแล้วเด้เออมันเริ่มสิบ่พ้นแล้วเด้
เริ่มมากลางกล้องเลย
เออมันกลางกล้องเลย เอาเบิ่งไปเรื่อยๆครับ มันสิเป็นแนวใด
ท่านก็ไป ท่านใจปกติ
หือ
ว่าท่าน ท่านก็ไปเลย
บ่เกี่ยวมีวิธีแก้อยู่ บ่ใช่ปัญหาดอก อย่างมากก็ต้องเฮ็ดให้ลิฟต์เร็วขึ้นอีกนิดนึงก็ได้แล้ว ให้ลิฟต์มันแล่นเร็วขึ้นก็ได้แล้ว แม่นบ่ บ่ใช่ปัญหาดอกโอเคอยู่ บางทีมันก็ได้อยู่ เบิ่งก่อนเวลาใช้งานจริงกับคนจับวางอะมันออกแบบแบบมันสิสนุกกว่ากันบ่
มันเป็นโฟโต้ว่าดีเลย
หือ
แต่มันกล่าวว่า ถ้ามันแบบนี้แล้วมันปุ๊บตัวนี้หยุดตัวนี้ขึ้นปุ๊บเลย
เอาคือบ่หยุดให้กู เอาคือบ่หยุด